เรียกว่าทองคำนะ วัดจอมคำนี้เป็นหนึ่งในสามจอม พระธาตุจะอยู่ด้านหลัง เดี๋ยวเราเสร็จจากนี้เราไปไหว้พระธาตุ ท่านมหาที่เป็นเจ้าอาวาส เปรียญธรรม 9 ประโยคจากประเทศไทย จบปริญญาโทจากมหาจุฬานะ แต่เป็นคนเชียงตุง มาเป็นเจ้าอาวาสวัดนี้ถือว่าเป็นวัดที่ใหญ่ในระดับต้นๆ ของเมืองเชียงตุง วัดพระธาตุจอมคำเนี่ย หรือจอมทองนี่ ประวัตินี่จะอยู่ด้านบน ช่องแรกอยู่ขวามือของญาติโยมที่ติดกับเพดานนะ ที่มีรูปพระสงฆ์อยู่เดินมานั่นเป็นประวัติ พระสงฆ์ที่เดินมาจริงๆ คือพระอรหันต์ตามพระพุทธเจ้า องค์นำหน้านั่นคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในตามประวัติของทางเหนือเรียกว่าพระเจ้าเลียบโลก หรือพระพุทธเจ้าเลียบโลกเนี่ย ท่านเสด็จไปทั่วโลกนะ